ถ้าบอกว่าคุณสามารถเรียนฟรี ได้ใบประกอบวิชาชีพ แถมยังมีงานรองรับทันที รายได้เนี่ยเดือนละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท คุณจะสนใจไหม ฟังดูเนี่ยเหมือนโฆษณาขายตรงนะ แต่บอกเลยนี่คือเรื่องจริงจากรัฐบาล เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยกำลังเข้าสู่สังคมสูงวัยเต็มรูปแบบ และสิ่งที่ขาดที่สุด ก็คือคนดูแลผู้สูงอายุนั่นเอง สังคมสูงวัยก็คือคนแก่เนี่ยเยอะกว่าคนหนุ่มสาว ปัจจุบันก็คือว่าคนแก่หลายคนอยู่บ้านลำพัง ลูกหลานทำงานไม่มีใครดูแล รัฐบาลก็เลยต้องหาทางแก้นะ โดยการสร้างอาชีพใหม่ที่มีชื่อว่า ผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง หรือที่เรียกเท่ๆว่า Caregiver หรือจะเรียกง่ายๆก็ได้นะ เรียกว่านักเลี้ยงตานักเลี้ยงยายก็ได้ ล่าสุด ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา คุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดตัวโครงการยักษ์ใหญ่ รัฐบาลทุ่มงบกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท จ้าง Caregiver ทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน อัตรา เพื่อดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิงกว่า หนึ่งแสน คน และที่เด็ดก็คือ อบรมฟรีทั่วประเทศนะ ผ่านกศน.ครบจบก็จะได้ใบประกอบวิชาชีพทันที ต่อไปเนี่ยยังไปต่อยอดเป็นผู้ช่วยพยาบาลได้ด้วยนะ เรื่องที่หลายคนถามแล้วเงินเดือนเท่าไหร่ ค่าตอบแทนเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทต่อเดือนนะ จ่ายตรงเข้าบัญชีธกส ฟังดูอาจจะน้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำ แต่ก็ถือว่าเป็นงานชุมชนนะ แถมได้ทั้งอาชีพได้ทั้งประสบการณ์ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยขยับขยายในอนาคตด้วย อยากสมัครต้องทำไง ง่ายมาก ก็แค่เรียนจบหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุของกศน.ตอนนี้ก็เปิดไปแล้วนะ กว่า หกสิบหก จังหวัด มีผู้เรียนจบไปแล้วกว่า เจ็ดพันแปดร้อย คน ทุกอย่างฟรีนะ มีใบประกอบวิชาชีพยืนยัน สามารถใช้สมัครงานกับอบต.หรือว่าเทศบาลใกล้บ้านได้เลย Caregiver หนึ่งคนจะดูแลผู้พึ่งพิงประมาณ สามถึงสี่ คนใกล้บ้าน มีแผนงานชัดเจน ระบบรายงานผลออนไลน์ยืนยัน ไม่ใช่ว่าดูแลไปวันๆ แต่เป็นมาตรฐานใหม่ที่รัฐเนี่ยวางไว้เลย สมัครได้ที่ไหน ไปที่อบต.หรือเทศบาลในพื้นที่ของคุณ เปิดรับสมัครถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะ ระยะเวลาการจ้างงาน หนึ่ง ปีเต็ม ซึ่งคุณก็ต้องเป็นคนไทยนะ ผ่านการอบรมผู้ดูแลจากภาครัฐ ไม่ใช่ข้าราชการ ไม่ใช่ลูกจ้างรัฐที่มีเงินเดือนประจำ และก็ต้องพร้อมที่จะดูแลผู้สูงอายุในชุมชน นี่ไม่ใช่แค่การสร้างงานนะ แต่นี่คือการปฏิวัติระบบดูแลผู้สูงอายุของไทย ทั้งการเชื่อมต่อกับ telemed การมีมินิคลินิกในพื้นที่ และการต่อยอดเป็นผู้ช่วยพยาบาล เรียกได้ว่าช่วยทั้งตายายและก็ช่วยทั้งเศรษฐกิจชุมชน ลองคิดดูนะ จากนี้ไปเนี่ยเวลาไปเยี่ยมผู้สูงอายุในหมู่บ้าน อาจไม่ใช่หลานแท้ๆ แต่เป็นหลานหลวงดูแลแทน แต่เชื่อเถอะว่าคุณตาคุณยายหลายคนเนี่ยยิ้มได้แน่นอน นี่ก็คือโครงการที่ทั้งสร้างงาน สร้างอาชีพแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับระบบสาธารณสุขไทย ถ้าคุณหรือว่าใครในครอบครัวสนใจ รีบสมัครด่วนที่อบตหรือเทศบาลในพื้นที่นะ ก่อนวันที่ สามสิบ กันยายนนี้